ไปกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไปเที่ยวกันไหมคะ มาจ้ามาจ้า ไปโลตัสกันนะคะ อยู่กันสองแม่ลูกก็จะประมาณนี้นะ ก็จะไป วันนี้วันจันทร์ ถนนก็จะโล่งประมาณ พอ รถสายนี้นะ พอบ่ายๆหน่อยก็รถ เยอะ โอ้ยเขาตั้ง ตลาดนัดแล้วเนี่ย วันนี้ตลาดนัดนะคะ แค่นี้ตลาดนัดหมู่บ้านเรา เราก็ได้กินเลยเนี่ย ซื้ออะไรกินเนาะวันนี้ ซื้อปลามาต้มดีไหม นี่นะคะ ไปทางนี้ยาว ไปชลบุรี ก็ไม่ได้ซื้ออะไรหรอกนะ แต่อยากจะไปเล่นเฉยๆ จะไปเล่นเฉยๆค่ะ ถนนก็โล่งดีเนาะพอบ่ายๆหน่อย พอบ่ายๆ อันนี้ก็บ่ายแล้วเนาะ เย็นๆประมาณ4 โมงรถก็เริ่มติดแล้วสายนี้ แต่ก็ไม่ติดมากแล้วนะ มันติดก็ติดช่วงห้างนั่นแหละ โฮมโปรโลตัสนะคะ สายนี้ก็จะไปได้หลายทาง ก็ไปยูเทิร์นกันทางนี้นะคะ ธรรมชาติ ก็ยังมีเยอะอยู่บ้านผู้คน ทางนี้ไปสุวรรณภูมิ ไปทางนี้ก็จะไปโลตัสนะคะ เข้าข้างในก็ไปสุวรรณภูมินะคะ นี่ก็จะไปยูเทิร์นไปโลตัสค่ะ ถ้าตรงเข้าเลนในก็ไปสุวรรณภูมินะคะ ตรงนี้เป็นธรรมชาติเยอะ นี่บ่อปลา ที่ว่างเยอะ จะไปโน่นเข้าข้างใน ไปยาวไปโน่น ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานก็จะไปสุวรรณภูมินะคะ นี่เราก็จะไปยูเทิร์นข้างล่าง ยูเทิร์นน่ะ เอาผัวไปเทิร์น เอาผัวไปเทิร์น ผัวไปเทิร์น ก็เอาผัวไปเทิร์น ตรงนี้มีบ่อปลากันเยอะ ยังอยู่เยอะนะคะ ตรงนี้ธรรมชาติ ทางนี้มันก็ มีห้างหลายห้างนะคะ ตรงนู้นก็ แต่ห้างตรงนี้เป็นห้างแบบ ห้างคนรวย ก็จะมาเดินเล่นฆ่าเวลาเนาะ โอ้ ที่มองเห็นนะ ไม่ค่อยได้มาเดินนะคะ เป็น ของราคาแพงมาก นี่นะคะ เคยมาทีหนึ่งนะ ตั้งแต่ ลูกยังน้อยๆ พากันมาเดินเล่น เป็น ห้างคนรวย คนรวยเข้า ไอ มารออะไรนะ รอขึ้นเครื่องบินเนาะ เขาก็มาเดินเล่นตรงนี้ พอถึงเวลาก็ไป นะคะ นี่โรงเรียนอะไร คอนแวนต์ นี่โรงเรียนตรงเนี้ยโล่งๆ อะหนู เนี่ย โรงเรียนเนี้ย เครื่องบินนะคะเพื่อนๆ เครื่องบินร่อนจะลงละ ร่อนอยู่กับที่นะคะ ร่อนกำลังจะลง นี่ก็มาตรงนี้แหละ โลตัสมันก็ใกล้ๆ อะนะ แต่ว่า ต้องขับรถยูเทิร์นไกลเนาะ ข้างนอก จริง เราก็อยู่กันตรงนี้เองเนี่ย ใกล้ๆ แต่ก็ไปยูเทิร์นไกลเนาะ นี่ก็ลุงนกมันก็เป็นฟุตเลนตรงนี้ มาถึงตรงนี้ขาเข้า รถมันก็เริ่มหนา นี่นะคะ โลตัสมันก็อยู่ใกล้ๆ ตรงนี้เลย บ้านหลังนี้ก็เริ่มเก่ามาก ถึงโฮมโปรโลตัสแล้วนะคะ คนก็มาเยอะอยู่นะ นี่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ แค่นี้นะคะ Subscribe กดใจ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ